BossNoeul ลูกอ่ะ The Boy Next World ฮะโปร
ครับ
ครับผม
เจกต์นี้เป็นไงบ้างสำหรับเราสองคน
อ๋อ ก็เป็นโปรเจกต์เรื่องที่สองที่ได้รับเป็นอ่าบทบาทคู่กัน
ที่สอง คู่กันครับผม
อืม
นะครับ ก็ตื่นเต้นไหมก็ยังตื่นเต้นอยู่เพราะว่าเป็นเรื่องที่สองเนาะ จากก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นซีรีส์เพียงเรื่องเดียวที่เราได้มีประสบการณ์ในการทำงานเหมือนกัน
ใช่
มันห่างหายกับการเล่นซีรีส์มาก็ประมาณสองปีได้ไหมลูก
ประมาณประมาณครับ
สองปีครับผม
เป็นไงบ้างพอมาจนต้องกลับมาเริ่มเล่นซีรีส์แล้วจากก่อนหน้านี้เราไปทำงานเพลงใหม่ไปนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเออเราอีวงอีเวนต์งานแฟนนู้นแฟนนี้
ครับผมก็จริงๆเราได้มีโอกาสกลับมาเวิร์กช็อปด้วยกันนะครับผมก็รู้สึกว่าเหมือนตอนที่ผ่านมาเนาะในช่วงเวลาที่ผ่านมาจนถึงทุกวันนี้มันทำให้เรา
ใช่
มันเกิดอะไรบางอย่างที่สำหรับผมผมก็ยังรู้สึกว่ามันมีเคมีอีกอย่างหนึ่งที่ที่มันเพิ่มเข้ามาก็คือ เหมือนเราไว้เราทานกันมากขึ้นในในเรื่องของการแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันมันเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจ
อ่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนเราถ่ายทำบรรยากาศรัก The Series อะเรายังเป็นแบบมือใหม่อยู่เลยอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้เหมือนเราพอมีประสบการณ์แล้วเราเหมือนเราได้แชร์ทั้งด้านความคิดทางด้านทักษะการแสดงทางด้านแบบการแบบการฝึกอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าน่าตื่นเต้นแล้วอยากจะลงไปลงมือทำนะครับผม
ใช่
เราเองต้องมาเคาะสนิมใหม่ไหมลูกกับเรื่องการแสดงยังไง
ก็จริงๆก็ห่างไปไกลครับผมจริงๆเรื่องที่แล้วเป็นเรื่องแรกเนาะที่แบบว่าผมเพิ่งได้มามีโอกาสแบบว่ามาเรียนการแสดงมาลองแสดงดูอะไรอย่างเงี้ยครับผมเรื่องนี้ก็ถามว่า
อืม
character ด้วยความ character ที่มันยากด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะทำมันออกมาให้ดีที่สุดครับผมอยากจะแบบว่าเอาตัวเองออกไปจาก
อืม
safe zone จากกรอบเดิมๆที่ตัวเองเคยทำไว้ได้อยากจะแบบว่าเป็นน้องพู่กันที่แบบน่ารักแล้วก็แบบว่าที่ทุกคนรออยู่ไม่อยากให้ทุกคนผิดหวัง
อืม อืม อืม
พอเวิร์กช็อปอย่างนี้ความเขินความเกรงหายไปหมดแล้วหรือยังฮะ
คือเรียกได้ว่าพอพอถ้าเป็นเรื่องที่แล้วยังมีความเขินแต่ว่าเรื่องนี้ด้วยความที่เรา
เออ
work ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมาตลอดอะไรเงี้ยถามว่ามันยังเขินไหมถ้ามันเป็น moment ที่แบบว่าอ่าจ้องตาหรือแบบอะไรบางอย่างมันก็ยังรู้สึกเขินนะผมแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรดีขึ้นอ่ามันเหมือนแบบมีสมาธิมากขึ้นอะไรอย่างงี้
อ๋อ
อืมอืมบอสล่ะบอสดู
ครับผม ก็จริงๆคือพอเมื่อก่อนเขาอะเขินแล้วเขาเหมือนเขาอาจจะแบบไม่มีสมาธิเนาะอย่างที่บอกเมื่อกี้ที่บอกอาจจะเขินแล้วก็ตอนนี้มีสมาธิมากขึ้นแต่ผมมากับเขินเขาเวลาจ้องตาเขาเวลาเขาสู้อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เออ เออ
ก็รู้สึกว่าเออเขาเป็นผู้ชายที่น่ารัก
อืม
จริง ๆเวลาได้ได้มองตา
เมื่อก่อนผมไม่สู้ตาไง
เออกี่
ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย
กี่วิเราถึง
กี่วิ
ทนได้
ไม่จริงๆถ้าเขาแบบทำตัวอ้อนๆเหมือนน้องพู่ก็น่ารักมากเลยอยากให้ทุกคนได้เห็นแววตานั้นมากใช่
กดดันไปจากความสำเร็จของเรื่องที่แล้วที่แบบค่อนข้างสำเร็จมากประสบความสำเร็จมากพอถึงวันมาเรื่องนี้มันต้องเป็นเรื่องที่รับไม้ต่อจากเรื่องที่แล้ว
อ่าจริงๆเราก็รู้สึกว่าถามว่ากดดันไหมผมว่าทุกผลงานเราน่าจะมีความกดดันมากกว่าแต่ว่าเราจะไม่เอาความกดดันนั้นมาบั่นทอนเนาะความตั้งใจของพวกเราอะครับผมคิดว่าเรื่องที่แล้วเป็นยังไงเรื่องนี้ก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็ให้มันมากขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยครับ
ใช่ ใช่ครับ เราก็จะเต็มที่เหมือนเดิมครับผมซึ่งตัวผมเองไม่อยากจะยกเรื่องนี้ไปเปรียบเทียบกับเรื่องที่แล้วครับผมว่าเดี๋ยวจะต้องเท่าเรื่องที่แล้วหรืออะไรอย่างนี้แต่ผมแค่รู้สึกว่าแบบว่าในทุกๆ
อืม อ่า
part ของการแสดงไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศรักหรือว่าเป็น The Boy Next Door ผมจะเต็มที่กับผลอ่ากับงานหน้าที่ที่ผมได้รับครับผมแล้วก็จะทำออกมาให้ดีที่สุดครับ ในฐานะนักแสดง
เราได้อ่านบทอะไรอย่างนี้เรารู้สึกว่าเรื่องที่แล้วกับเรื่องนี้อาจจะยาก
คือผมมาอ่านนิยายไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้จบดีนะนิดนึงเลยนิดนึงแต่ว่า รู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมัน มันมีความซับซ้อนของตัวละคร แล้วก็เป็น feeling ที่ ตัวละครเหมือนจะอย่างนี้ แต่ก็จริงๆแล้วเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแบบมันจะมีความซับซ้อนเข้ามาสำหรับตัวละครผมนะ ส่วนพี่เซอร์ก็คิดว่าน่าจะยากขึ้นไหมเพราะว่าเขาจะแบบ
อ่ายากขึ้นครับผม
นิ่งมากๆอะไรอย่างเงี้ย
แน่นอนว่าว่ามันจะเป็นเส้นบางๆเนาะระหว่างความนิ่งเย็นชากับสุขุมอะไรอย่างเงี้ยจะค่อนข้างที่มีความท้าทายมากขึ้น แล้วก็ในตัวของ character เนาะจริงๆเราไม่ได้ข้ามโลกแค่สองโลก
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้น character ในแต่ละโลกของตัวละครเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันออกไปด้วยครับ
เรื่องนี้มันมีความแฟนตาซีอยู่เดียวมีผู้กำกับบอกว่าเออมันจะยากขึ้นมาในอีกระดับหนึ่งเลยเพราะว่าเรื่องที่แล้วมันไม่มีแฟนตาซีเลยไม่มีเลย
ครับผม อืมอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นในเรื่องของอ่า ภาพ
อืม
ครับผม
ที่อ่า production อะไรอย่างนี้มากกว่า แล้วก็ตัวของจินตนาการของนักแสดงด้วย
เออ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับที่แบบเอ๊ะถ้าได้อยู่ในโลกอีกโลกหนึ่งเงี้ยเราก็ต้องมีจินตนาการว่าอ๋อเราอยู่โลกนี้เราอาจจะต้องเล่นกับอีกโลกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นความท้าทายมากขึ้น
ครับผม
ก็แสดงว่าบอลเล่นคนละ character กันใช่ไหม อุ้ยบอกได้ไหม
บอกได้บอกได้เมื่อกี้พี่เมย์พูดแล้วครับก็จริงๆไม่ได้มีแค่สองสองโลก
เออบอกได้ เออ
ทั้ง
เออ
ใช่
คู่ทั้งเซอร์เลย
ใช่ครับทุกตัวละครจะได้เห็น
ก็จะแบบมีหลายหลาย character เพราะว่าเรามาจากอีกโลกหนึ่ง
สองโลกใช่
อ่า
เหมือนโลกคู่ขนานแต่ละโลกนะเอ้โลกนี้เราอาจจะเป็น
คนตลก
คนตลกอีกโลกนึงเราอาจจะเป็นคนจริงจังอีกโลกนึงอาจจะเป็นคนเท่อะไรอย่างงี้ก็ได้อ่าอีกโลกนึงอาจจะเป็นคนน่ารักหรือเปล่า
อีกโลกนึงอาจจะเป็นคนจริงจังอะไรอย่างเงี้ย อ่าอะไรอย่างงี้สอง character อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ฝากฝากโปรเจกต์นี้ฮะ
ใช่ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับ
บอยนี่เลย
The Boy Next World คนละกาลเวลาครับผมเร็วๆนี้นะครับที่ช่องอมรินทร์ทีวี
ครับ
เอช ดี สามสิบสี่ ครับ
ใช่ครับผมแล้วก็รับชมย้อนหลังได้นะครับผมทาง ไอ ซี อี หรือเว็บ ไอ คิว ดอท คอม เลยครับ
ใช่ที่เดียวเลยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเราได้ทุกช่องทางของ
ใช่
มี มาย Official เลยนะครับผมเพื่อได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่างๆเนาะ
ครับ ครับผม
นะครับยังไงก็
ฝากด้วยครับ
ฝากด้วยนะครับ ฝากไว้ใน อ้อมอก
Happy Birthday Bosschaikamon หน่อยค่ะ
โอ้
Happy Birthday ลูก
ครับขอบคุณครับ
วันที่หกวันเกิดปีนี้เป็นไงบ้าง
ก็จริงๆวันเกิดปีนี้เนี่ยได้ อ่ะ ช่วงที่ผ่านมาเนาะสองวันที่ผ่านมาก็ได้ไปมีโอกาสไปปฏิบัติธรรมครับผมเหมือนช่วงที่ผ่านมาเราทำงานเยอะแล้วเหมือนรู้สึกว่าตัวเองแบบ
อ่า อ่า
เหมือนเจอแบบสิ่งรอบตัวมากมายอะไรเงี้ยจนแบบรู้สึกว่าอยากจะทบทวนกับตัวเองดูว่าจริงๆแล้วชีวิตเราแบบ เป็นยังไงรู้สึกยังไงอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ก็รู้สึกว่ากลับมามีพลังในการแบบมอบความสุขแล้วก็พลังในการทำงานขึ้นเยอะมากครับ
คือวันเกิดปีนี้ไปทำปฏิบัติธรรมเลยไปทำบุญเลยอย่างเดียว
ใช่ใช่ครับคือลาเลยขอแบบหยุดไปทำบุญเลยเพราะว่าเหมือนรอบที่ปฏิบัติรอบเนี้ยมันตรงกับวันเกิดผมพอดีแล้วมันแบบเป็นโอกาสที่ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบขอขอจริงๆเพราะว่าบางทีเราแบบเราก็เหนื่อยล้าจากการทำงานเนาะอาจจะแบบมีทั้งแบบปัจจัยทั้งภายนอกภายในอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็อยากจะ
อืม
ไปเหมือนฟื้นฟูหรือเติม เติมความสุขเติมเต็มให้แบบเอ้ยให้เราแบบมีกำลังใจอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างปีที่แล้วมันมีโปรเจกต์คืนสู่สังคมเนอะเออใช่ปีนี้ยังมีทำบุญอะไรอย่างนี้อยู่บ้างไหมฮะ
ใช่ครับ ปีนี้ ปีนี้ยังมีอยู่ครับผมก็จะเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับการศึกษาเนี่ยปีนี้ผมตั้งใจว่าเดี๋ยวในวันเกิดเนี่ยครับก็จะมีกิจกรรมอันนี้น่าจะพูดได้แล้วแหละครับก็จะมีการประมูลแล้วก็เหมือนไอตัวราคาบัตรที่เราจ่ายมาเนี่ยก็จะหลังจากหักค่าใช้จ่ายเราก็จะนำไปทำบุญเหมือนกัน ปีนี้จะเป็นเกี่ยวกับเด็กครับผมให้การศึกษาเด็กที่อ่าไม่ได้รับโอกาสยากไร้เนาะก็ผมแบ่งเป็นสาม section ใหญ่ๆ ก็จะมีอ่าเด็กที่ได้โอกาสในเรื่องของทางทางดนตรีแล้วก็กีฬา อาจจะเป็นการซื้ออุปกรณ์ดนตรี อุปกรณ์กีฬาเนี่ยครับผมให้กับเด็กที่ไม่ได้มีโอกาส แล้วก็เป็น section ที่สองก็จะเป็นอุปกรณ์การเรียนการศึกษาครับผมใช่แล้วก็อ่าใน section ที่สามเนี่ยก็จะเป็นเด็กที่ในพื้นที่ที่ไม่ได้รับโอกาสแบบเข้าถึงโอกาสยากอะไรเงี้ยครับก็อยากจะลงพื้นที่ด้วยตัวเองด้วยปีนี้ใช่ครับถ้ามีเวลาและมีโอกาสจริงๆอยากจะลงไปแบบมอบให้กับ
ด้วยตัวเอง
ใช่เพื่อตัวด้วยตัวเองด้วยใช่ครับ
ซื้อของขวัญอะไรให้ตัวเองบ้างครับ
อะไรนะ
ซื้อของขวัญอะไรให้ตัวเองบ้างครับปีนี้บอส
<laughs> จริงๆปีนี้ปีนี้ยังไม่ได้ซื้อของขวัญให้ตัวเองเลยครับผมแต่ว่าก็ happy ดีครับผมวันเกิดปีนี้ก็ทุกคนก็เปรียบเสมือนของขวัญของผมแล้วครับใช่แล้วก็ของขวัญก็ยืนอยู่ตรงนี้แล้วด้วย
คุณครับ เอ่อ
อืม
คนข้างๆให้ของขวัญอะไรครับปีนี้
ของขวัญปีเนี้ยก็คือกะว่าจะพาไปทำอะไรบางอย่าง
โอ้ย
อ่ะจริงเหรอยังไง
เอาอะไร
ไม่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 ใช่อย่างนั้นหมายถึงว่าแบบว่า คือด้วยความที่เรารู้ว่าบอสอะได้ของขวัญจากพี่ๆแฟนคลับมากมายมีมีทุกอย่างอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราเลยเลือกไม่ถูกแบบกลัวว่าซื้อไปแบบจะได้ใช้ไหมหรือแบบมันจะซ้ำไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าผมอยากให้ของขวัญเป็นเหมือนแบบว่า การพาเขาไปทำอะไรในที่เขาอยากทำเพื่อที่จะแบบว่าอย่างน้อยอะ memory ส่วนนั้นอะมันยังจะอยู่กับเราตลอดไปอะไร
อ่าเฮ้ยน่ารักน่ารัก
โดยการเอาตัวเองผูกโบ
อุ้ย
พี่ไปด้วยได้ไหม
ได้เหรอ <laughs> ครับผมก็
พี่ไปด้วยได้ไหม
จริงก็เหมือนเหมือนตอนวันวันเกิดผมอย่างเงี้ยบอสก็จะแบบว่าเอ้ยอยากทำอะไรผมก็จะบอกเขาก็จะแบบอ่าเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวนัดไปทำนู่นทำนี่กันนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มีอะไรที่เขายังยังไม่ได้ทำแล้วเรารู้สึกว่าเราอยาก
โอ้โห
แบบอยากพาเขาไปทำเนี่ย เออ
มันมันก็มีอยู่นะ
จริง ๆก็
<laughs> ใช่ไหม
ก็มีมีครับมีมีหลายอย่างเลยที่แบบว่าเขาก็แบบบ่นๆว่าอยากอยากไปนั่นอยากไปนี่อยากทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่เราสองคนก็งานค่อนข้างเยอะด้วยช่วงนี้ก็เลยเหมือนแบบว่ายังไม่มีโอกาสได้ไปแต่ว่าเหมือนน่าจะมี
ใช่ ใช่ อ่า จะมีเคลียร์
gap อยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวรอใช่ครับ
ใช่ จริงๆอ่ะเนี่ยแหละพูดเลยจริงๆเราอยากเราเราอะคุยกันไว้แล้วว่าถ้ามีเวลาจริงๆเราอยากไปต่างประเทศด้วยกันเราอยากไปผ่อน
นัดนัดกันหรือยังก่อน
อ่า
เราอยากไป relax บ้างบางทีการไปต่างประเทศของเราอะไรเงี้ยมันเป็นการทำงานซะส่วนใหญ่แล้วเวลาเราได้ relax มันก็ยังมีความแบบ
ใช่ที่
เป็นความห่วงงานคิดเรื่องงานอยู่อะไรเงี้ยถ้ามีโอกาสไปพักผ่อน vacation time อะไรเงี้ยก็จะแบบ
อ่าจริงก็ก็แบบมีมีมีคุยคุยกันไว้บ้างแล้วครับผมแต่ว่า
ประมาณประมาณ ใช่ครับ
ก็คือไปรอบนี้ก็คือไปในฐานะที่แบบว่าไม่ได้ไปทำงานไปเที่ยวกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็แบบมีดีลดีลกันไว้แล้ว
อ่า ใช่
อันนี้อันนี้จะเป็นของขวัญที่เราจะให้เขาเหรอ
มีมีมี เฮ้ย
ก็
เออ
ได้
<laughs>
ว่าว่า
เอาเอาด้วยความแฟร์นะ เดี๋ยว เอาเป็นว่าเธอซื้อตั๋ว
เอา
เนาะของ business นะ แล้วเดี๋ยวฉันจะซื้อข้าวให้แฟร์มาก
เออ
อันนี้เลย
คือ
อันนี้
คือคือต่างประเทศห้าวันนี่ของขวัญชิ้นใหญ่มากนะ
พัก พัก ที่ อ่าค่าห้องพักแล้วก็ค่ากิน
เออ
เอ
เออ
อใช่ไหม
นูนนูนอันนี้เรา plan ไปที่ไหน
อ่าจริงๆก็
อยากไปไหนอยากไปไหน
เอเชียเนี่ยแหละ
เอเชียครับเอเชีย
เอเชียเอเชีย
คุยไปแล้วว่าเป็น
อิตาลีเหรอ
เอเชียเอเชีย
อะไรเดี๋ยวบอสซื้อตั๋วนะ
ในอยู่ในเอเชียครับผมใช่เพราะว่าเขาก็แบบมีที่ที่เขาแบบอยากไป
เอเชียเอเชีย ได้
ก็มีไปฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ค่ะ
เอะ
โอ้ยความลับครับความลับเดี๋ยวก็อาจจะเห็นหรือเปล่าอะไรเงี้ยความยังเป็นความลับอยู่ไงยังไม่ได้บอกว่าไปไหน
อะ อะ อ๋อ อ่า
ประมาณแถบไหน
แถบไหนโอ้โห
ไม่ไม่อาจจะไกลไกลไกลกว่านั้น
อ๋อไปชเวดากอง
สักประมาณ หลายชั่วโมงอยู่
ไกลที่หนึ่งนั่งอยู่หลายหลายชั่วโมงอยู่
หลายชั่วโมงอยู่ฮะ
ใช่
แต่ว่าเป็นพื้นที่ที่โรแมนติกแน่นอน
คิดว่าเป็นสถานที่ที่พวกเราสองคนชอบเหมือนกัน
ก็ ใช่ ใช่
ใช่
อ่ะ
ที่นั่นมีทะเล อันนี้ต้องพูดแล้วแหละ
ไม่
ยังไม่ได้จองตั๋วเลยประเด็นยังไม่ได้จองตั๋วยังไม่ได้คิดเลยยังไม่รู้เลยจะไปวันไหน
เอะ
อ่า
ครับ
โอเคครับฝากด้วยนะครับฝาก The Boy Next World ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
แล้วเดี๋ยวมีไมค์เดี่ยว
เอามาดู